สักหน่อยป่ะสักหน่อยป่ะ สักหน่อยป่ะ โอ้โหน้องตาหน้าพี่เลย โอ้โห
โคเดอร์คนเดียวอะ
เออผมมีคนเล่นใหญ่นะทุกคนว่าไง
บักอ่ะ
พี่เข้าห้องน้ำมา
เฮ้ยเข้าน้ำอะไรพี่ตุ้ยเดินอยู่เลย
ไม่งั้นนะ
พี่พี่เข้าเลยเหรอเมื่อเมื่อกี้ก็เพิ่งเข้านะทิชชู่น่าจะหมดมวนแล้วป่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรผม ผมผมเชื่อพี่ตุ้ยผมเชื่อพี่ตุ้ย
ไม่งั้น ไม่งั้นนะสหายข้า
ผมจะบอกความจริงให้นะครับทุกคนผมจะบอกความจริงให้นะ ช่องแชทค่ะสักหน่อยป่ะสักหน่อยป่ะ สักหน่อยป่ะ
ไอ้เหี้ยแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคน จากที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับผมได้สร้างระบบอันนึงที่ทำให้ live chat นั้นสามารถมีส่วนร่วมกับเกมที่ผม stream อยู่ได้และผมสร้างมันได้ยังไงเราไป เอ๊ะไฟดับอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไฟกลับมาแล้วต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> เอาล่ะกลับมาที่เราสร้างมันได้ยังไงกันดีกว่าถ้าจะให้ผมเล่าเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับผมได้เปิดเข้าไปดูสมาชิกใน YouTube แล้วก็พบว่าจริงๆแล้วคนที่ติดตามเรานะครับมันก็มีทั้งยูทูบเบอร์และสตรีมเมอร์อยู่พอสมควรเลยดังนั้นผมจึงคิดว่าเราอยากจะสร้างระบบอะไรที่ทำให้พวกเขานั้นสามารถมีส่วนร่วมและนำไปใช้ได้จริงๆและโจทย์ของระบบนี้ก็คือทำยังไงให้คนดูรู้สึกสนุกมากขึ้นเพราะว่าหัวใจของการเป็นยูทูบเบอร์และสตรีมเมอร์นั้นนั่นก็คือ คนดูนั่นเองครับใช่ครับของผมก็คือพวกคุณยังไงล่ะ นั่นแหละครับซึ่งโดยปกตินะครับคนดูเนี่ยก็จะสามารถติดต่อกับยูทูบเบอร์และสตรีมเมอร์ผ่านทาง live chat เท่านั้นมันจึงทำให้ผมเกิดไอเดียที่ว่าแล้วทำไมเราไม่ทำให้คนดูนั้นสามารถมีส่วนร่วมกับเกมที่สตรีมเมอร์เล่นอยู่ได้เลยล่ะ และสิ่งแรกที่ผมทำก็คือเข้าไป search ใน Google เพื่อดูว่ามีใครที่เคยทำแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า และคำตอบก็คือมี แต่ไม่มีโค้ด แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีครับเพราะว่า Google เนี่ยได้เปิด YouTube เอ พี ไอ ให้เราสามารถดึง Live Chat ออกมาได้ง่ายๆและที่สำคัญเลยก็คือ Live Chat จาก YouTube เอ พี ไอ เนี่ยมันเร็วกว่า Live Chat จริงๆที่เราเห็นซะอีก และในความโชคดีนะครับก็ยังมีความโชคร้ายอีกหลังจากที่ผมทดลองไปเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นพบว่า YouTube เอ พี ไอ เนี่ยมันมีโควต้าอยู่ หมื่น และเพียงแค่สิบนาทีเนี้ยโควต้านั้นถูกใช้ไปแล้วถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในความเป็นจริงนะครับสตรีมเมอร์เขา stream เป็นชั่วโมงเลยดังนั้นโควต้า เอ พี ไอ เท่านี้มันไม่พอแน่ๆ ดังนั้นปัญหานี้เนี่ยเราจะสามารถแก้ได้อยู่สองทางครับนั่นก็คือหนึ่งเพิ่มโควต้าให้กับ เอ พี ไอ ซึ่ง Google บอกว่าก็ขอมาก่อนสิส่วนจะให้หรือไม่ให้นี่อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดใครที่ขอไม่ได้นะครับผมขอแนะนำให้ทำเหมือนผมนะครับนั่นก็คือ ยกนิ้วให้ Google เดี๋ยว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 ผมหมายถึงยกนิ้วโป้งนะครับแบบโป้ง Google งอนแล้วนะ นั่นหมายความว่าเราจะไม่กลับไปพึ่ง Google แล้วแต่เราจะหันไปใช้วิธีแบบ old school กัน นั่นก็คือการใช้ Web Scraping ยังไงล่ะ Web Scraping พูดง่ายๆคือเราจะให้โปรแกรมของเรานั้นดึงข้อมูลจากหน้าเว็บโดยตรงนั่นเอง ซึ่งการทำ Web Scraping เนี่ย คลิกตรงนี้ กดตรงนี้ แล้วก็ press ก็ coding จริงๆ ก็ไม่ได้ยากอย่างนั้นนะครับ และขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือการไปทดลองจริงๆนะครับว่าตกลงแล้ว Live Chat ของเราเนี่ยมัน work หรือเปล่า ซึ่งผมก็ตัดสินใจที่จะนำระบบเนี้ยไปไลฟ์ในช่องเก่าของผมก่อน และหลังจากนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าถ้าผมให้ live chat เล่น Among Us ผลจะออกมาเป็นยังไงสำหรับใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ มันจะมีคำสั่งเนาะที่สามารถทำให้พวกเราเนี่ยควบคุมเกมที่ผมเล่นอยู่ได้นะครับ ตัว U ย่อมาจาก up นะครับ ก็จะให้เดินขึ้น ถ้าเกิดเขียนตัว U ในแชทมันจะเดินขึ้นไป มันเดินขึ้นไหม เอ้ยเดิน เดิน แต่มันมาช้า โอเค ก็ต้องอธิบายหน่อยนะครับว่าทำไมมันถึงช้า เนื่องจากว่าทาง YouTube เนี่ยเขามีวิธีการหน่วงเวลาหลายแบบนะครับ แบบที่ต่ำที่สุดของ YouTube เนี่ยก็จะใช้เวลาที่ประมาณ สามถึงห้า วินาที พอคนดูเขาเห็นนะครับเขาก็พิมพ์ข้อความมา ซึ่งเมื่อเขาพิมพ์แล้วนะครับเขาก็จะเห็น action ของเขาในอีก สามถึงห้า วิถัดไปนั่นเอง เฮ้ยทุกคนสุดยอด เออเดินไป ใช่ ใช่ทุกคน ผมฝากทุกคนเล่นด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไปเข้าน้ำก่อน เจอกัน อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเกม Among Us เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องใช้เมาส์ในการกดปุ่มบางอย่างนะครับแต่การให้คนดูควบคุมเมาส์ผ่านแชทเนี่ยมันเป็นไปได้ยากดังนั้นเราจึงใช้ระบบ macro นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเราจะบันทึก action ต่างๆที่เราทำไว้แล้วก็ตั้งชื่อเป็น action action หนึ่งให้ user สามารถพิมพ์ใช้ได้นะครับมีใครลองพิมพ์ Q ให้ผมได้ไหมโอเคมันกดแล้วเห็นไหมเมาส์ผมมาอยู่ล่างล่างขวาละแสดงว่ามันได้มัน work จง trust ในพลังแห่งโค้ดนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดเป็น imposter อีกนะครับทุกคนสามารถพิมพ์คำว่า Q นะครับแล้วมันก็จะจิ้ม Q ให้นะครับก็ฝากทุกคนเล่นแทนผมด้วยนะ <laughs> สักหน่อยป่ะสักหน่อยป่ะสักหน่อยป่ะโอ้น้องท่าหน้าบีเลย
เดี๋ยว
อย่างไรก็ตามนะครับระบบ macro ที่เราใช้เนี่ยก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเราไม่สามารถบันทึกตำแหน่งเมาส์จากเกมที่ fix ตำแหน่งเมาส์ได้ถ้าเกิดใครงงนะครับว่ามันคืออะไรมันคือการที่เมาส์ของเรานั้นขยับแล้วตัวเกมเนี่ยขยับหน้าจอให้เราแต่ว่าในขณะเดียวกันตัวเกมเนี่ยก็ทำการเลื่อนตำแหน่งเมาส์ของเราให้กลับไปอยู่ที่จุดเดิมซึ่งทำให้เวลาที่เราบันทึกตำแหน่งเมาส์นั้นมันก็เลยทำงานผิดพลาดนั่นเองแต่ว่าปัญหานี้ก็มีวิธีแก้เหมือนกันนะครับและวิธีแก้นั้นก็คือในเมื่อเราใช้เมาส์ไม่ได้ ก็เปลี่ยนไปใช้คีย์บอร์ดด้วยกันเลย
What? What the fuck?
ซึ่งวิธีการเปลี่ยนนะครับก็คือเราเขียนสคริปต์แยกออกมาอีกตัวหนึ่งเมื่อเรากดปุ่มคีย์บอร์ดตัวหนึ่งก็ให้ทำการเลื่อนเมาส์และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ ในตอนนี้นะครับ คนดูเนี่ยสามารถที่จะควบคุมคีย์บอร์ดของเราได้ รวมถึงสามารถควบคุมระบบต่างๆของเกมผ่าน macro ที่เราตั้งไว้ได้ด้วย แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหานะครับ เพราะว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยผมก็อยากไป stream แต่ว่าผมจะให้คนดูเล่น หมากรุก ความเป็นไปได้ที่นับไม่ถ้วน ใช่แหละครับ ถ้าเกิดว่าผมจะให้คนดูเนี่ยเล่นหมากรุกเนี่ย แล้วผมจะต้องไปตั้ง macro ทุกรูปแบบ มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเพื่อให้มันสามารถทำงานได้อย่างถูกจุด เราก็ต้องเขียนโค้ดนั่นเอง เพื่อที่จะรองรับรูปแบบใหม่ๆเนี่ย ผมเลยเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Web Hooks หรือก็คือเวลาที่เราต้องการจะเขียนโค้ดเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้โค้ดในโปรแกรมหลัก แต่ว่าเราเขียนเซิร์ฟเวอร์แยกออกมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ให้โปรแกรมหลักสื่อสารกับโปรแกรมย่อยที่เราเพิ่งเขียนขึ้นมา เล่นได้นะครับ ตำแหน่ง A ถึงตัว H แล้วก็หนึ่งถึงแปด กดได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดกดผิดมันจะไม่ไปอะใครเบื่อก็เล่น ช่วยกันเล่นนะครับ ชนะให้ได้ครับ ชนะให้ได้ นี่คือศักดิ์ศรีของการไลฟ์ครั้งนี้นะ เพราะว่าคุณเป็นหน้าเป็นตาให้กับช่องของเราตอนนี้ยังไงแหละ <laughs> ปกติสตรีมเมอร์เขาเล่นให้ผู้ชมดู อันนี้พวกเราเราให้ผู้ชมเล่นให้เราดู <laughs> Mind blowing อย่างที่ทุกคนเห็นครับ เราสามารถใช้โปรแกรมนี้ร่วมกับโปรแกรมอื่นๆได้ และทุกคนยังจำคลิปเล่นเกมด้วยเสียงได้ไหมครับ ฮะ จำไม่ได้เหรอ ถ้างั้นก็อย่าลืมกดตัว ไอด้านบนขวาไปดูกันด้วยนะ หลังจากเขียนโค้ดเสร็จนะครับ เราก็ต้องไปขอ feedback จากสตรีมเมอร์มือโปรกันบ้าง และคนนั้นก็คือจ๊อบจากช่องอินโนลินนั่นเอง ซึ่งจ๊อบก็ได้ให้ความคิดเห็นกับผมว่า
ไอตัวช่องแชทเล่นเนี่ยน่าจะได้น่าจะได้เรื่อยๆเลยอะ อันนี้น่าจะดี ไอเนี่ยแหละตอบโจทย์
อ้าวจะรอช้าอยู่ใหญ่ ก็เอาไปใช้จริงกันเลยสิ โก
ได้แล้วแต่ทำไมมันไม่ขยับวะ
อ่า
ตุ้ยทำไมมัน คือมอมันสั่งแล้วนะฮะแต่ว่าทำไมมันไม่ขยับวะ
มันเป็นเพราะว่าช่องของจ๊อบเนี่ยเขามีคนดูประมาณ ร้อยถึงสามร้อย คนที่กำลังแย่งกันพิมพ์เข้ามาใน live chat อยู่ ทำให้ thread ของโปรแกรมเนี่ยแย่งกันทำงานจนมันเกิดความผิดพลาดอย่างที่เห็นนั่นเอง
ทำไมอะทำไมมันไม่ขยับอะ
ไม่ยากไม่ยากเราพิมพ์คำว่าผ่านเดี๋ยวก็รู้
เอ้าติดด้วย
อ่า
<laughs> ผ่านเลยด้วย
ค่อนข้างชัดเจนเลยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอเดี๋ยวตายเอา Developer ครับ
ครับผม ใช่ฮะผมกำลังแก้แบบ real time อยู่
Developer ครับ
และปัญหานี้นะครับ เราก็แก้ด้วยวิธีการดูว่าคำสั่งไหนที่ถูกส่งมาเยอะที่สุด ก็จะถือว่าให้คำสั่งนี้ทำงานไป
อุ้ยได้ว่ะน่าจะได้เรื่อยๆเลยดีตอบโจทย์ Developer ครับ เหลือเพียงแค่โจมตีเท่านั้นนะฮะเหลือเพียงแค่โจมตีเท่านั้นครับผมทุกคน ร่วมแรงร่วมใจโจมตีแล้วกดปุ่ม Attack ลงไปไม่ได้ทำปุ่ม Cancel ไว้ดังนั้นพวกแกไอ้พวก Control ไอ้พวกคนจุดไฟเผาหุ่น ทำอะไรไม่ได้แล้วเมื่อฉันกดปุ่ม Attack แล้ว โอ้ my สนุกไหมสนุกไหม ได้เล่นเองเงี้ยสนุกไหมเอาอีกเอาอีกพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
และทั้งหมดเมื่อกี้ก็เป็นเพียงบางส่วนบางตอนจากช่องของ Inorin นะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากดูเต็มๆนะครับ ก็สามารถไปดูจากช่อง Inorin ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์และสตรีมเมอร์ทุกคนครับ ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้ description เช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากเห็นยูทูบเบอร์ที่คุณชอบ หรือสตรีมเมอร์ที่คุณชอบใช้โปรแกรมนี้นะครับ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับพวกเขาด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมโคฟี่และพร้อมเพย์นะ